มื้อนี้พี่น้องค่ะสิมีเทิงข่าวดีแล้วก็เทิงข่าวที่ว่าบ่ดีว่ากันว่าบ่อยากให้เกิดขึ้นกับศิลปินเลยก็ว่าได้พี่น้องค่ะซึ่งสำหรับมื้อนี้ก็สิเว้าถึงเรื่องราวของทางด้านคุณบิวจิตรฉรีญาเนาะพี่น้องเนาะนะคะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นศิลปินที่ว่าดีกรีบ่ธรรมดาแล้วก็กระแสก็มาแรงเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วบัดนี้เป็นใดมื้อนี้ก็สิเว้าข่าวดีอ่าข่าวบ่ดีซะก่อนนะคะข่าวที่ว่าดีเอาไว้ทีหลังเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ล่ะที่ว่าข่าวบ่ดีอิหยังบัดดีนะคะก็บ่อยากให้เกิดขึ้นกับศิลปินนะคะเว้ากันดูแล้วนะพี่น้องเนาะพ้องแต่เกิดขึ้นก็เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังดูต่อดูแต่ว่าก็เกิดขึ้นคือเก่าเรื่องหยังว่าติล่าสุดแล้วล่ะพี่น้องนะคะมื้อคืนนี้ทางด้านคุณบิวจิตรฉรีญาพี่น้องนะคะเพิ่นนี่ล่ะได้ไปทำการแสดงนะคะแบบวงใหญ่แบบเต็มวงร่วมกับทางด้านประถมบันเทิงศิลป์นะพี่น้องเนาะนะคะสามมื้อสามคืนกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นงานของทางด้านป๋าช่วยนะพี่น้องเนาะนะคะก็นี่ล่ะร่วมทำการแสดงกับวงใหญ่สามคืนด้วยกันนะพี่น้องเนาะนะคะกันนี่ล่ะเป็นจังใดแน่นะคะมื้อคืนนี้พี่น้องนะคะอ่าได้ไปทำการแสดงอยู่ตลาดกินซ่ารังสิตพี่น้องนะคะกะนี่ล่ะก็เต็มไปด้วยบรรยากาศที่ครึกครื้นแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนก็ไปให้กำลังใจไปส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามนะพี่น้องเนาะค่ะเรื่องนี้ก็ถือว่าดีไปนะคะแต่ว่านี่ล่ะเรื่องที่ว่าบ่ดีเรื่องยังบ่ดีนะคะทางด้านอ่าคุณบิวจิตรฉรีญาคณะกำลังร้องเพลงห้อยกอดผู้ยอดรวยอยู่นะพี่น้องเนาะนะคะบัดนี้เป็นใด กำลังนั่งนะคะไปรับติปจากแฟนคลับ เอฟ ซี ไปถ่ายรูปไปจับมือกับแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่ทางด้านหน้าเวทีแล้วบัดนี้เป็นไดมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งพี่น้องนะคะที่ว่าบ่อยากให้เกิดขึ้นมีอ่าทางด้านผู้ชายว่ากันว่าอายุก็น่าสิหลายแล้วล่ะไปพี่น้องนะคะก็บ่รู้ว่าเพิ่นเมาหรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพิ่นได้มีการนี่ล่ะดึงมือคุณบิวจิตรฉรีญาไปหอมนะคะแล้วบ่แม่นเพียงแค่ว่าเพิ่นเซาเฮ็ดเดะบ่แม่นอ่าก็สิมีคนที่ว่าควบคุมอ่าคนที่ว่าอยู่เคียงข้างกับทางด้านคุณบิวจิตรฉรีญาอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ประมาณแบบว่าเป็นคนดูแลล่ะไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็นี่ล่ะพ้องแต่มีทางด้านอ่าผู้ชายที่ว่าอายุหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็นี่ล่ะดึงมือไปนะ เพิ่นก็ยังว่าอย่าสิเฮ็ดแบบนี้สิเฮ็ดแบบนี้แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดคือเก่าพี่น้องค่ะบ่รู้ว่าเพิ่นเมาหรือว่าจั่งใดแต่ว่าอาการก็น่าสิเมาจักหน่อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะบ่รู้ว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็นี่ล่ะดึงมือไปแล้วก็บ่นำซ้ำพยายามคือสิจั่งจับกระโปรงนะคะคุณอ่าบิวจิตรฉรีญาอยู่บ่หยุดบ่เซานะคะคนอื่นก็พากันว่าอย่าสิเฮ็ดแบบนี้อย่าสิเฮ็ดแบบนี้นะคะแต่ว่าเลาก็เฮ็ดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็บ่อยากให้เกิดขึ้นกับศิลปินเพิ่นพากันว่านี่ล่ะศิลปินก็เป็นคนคือกันนะพี่น้องค่ะให้เกียรติกันนำนะบ่แม่นว่าเพิ่นเป็นศิลปินแล้วสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็ได้นะพี่น้องเนาะนะคะก็นี่นะให้เกียรติเพิ่นนำนะคะจับมือได้นะคะแต่ว่าอย่าสิเฮ็ดเกินขนาดนี้นะคะถึงกับขนาดที่ว่าดึงมือไปหอมแล้วก็บ่นำซ้ำเอามือไปจับกระโปรงเพิ่นเพิ่นได้คลุมปิดกระโปรงหลายนี้พี่น้องค่ะก็นี่ล่ะอ่า อยากสิให้เกียรติกันนำนะคะคุณบิวจิตรฉรีญาครั้งนี้ก็เพิ่นก็บ่ได้ออกอาการเพิ่นบ่ได้ด่านะปกติเพิ่นก็สิด่าอยู่ล่ะไปพี่น้องแต่ว่าก็นี่ล่ะเป็นมื้อที่ว่าเป็นมื้อที่ว่าเพิ่นฉลองเพิ่นสิฉลองสำหรับเพลงฮอยกอดผู้ยอดรวยพี่น้องค่ะซึ่งก็ว่ากันว่าสำหรับเพลงนี้ทะลุสิบล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วมื้อคืนนี้ก็เต็มไปด้วยบรรยากาศที่คลึกครื้นนะคะแล้วก็เป็นมื้อที่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิฉลองนะคะเพิ่นสิฉลองเพลงฮอยกอดผู้ยอดรวยนะพี่น้องเนาะนะคะก็เพิ่นกำลังมีความสุขกันอยู่ดีๆแต่ว่าก็นี่ล่ะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็บ่คิดว่าอ่าก็บ่คิดศิลปินหลายคนเพิ่นก็บ่รู้ดอกค่ะว่าเหตุการณ์แบบนี้นี่สิเกิดขึ้นกับเพิ่นยามใดนะคะแต่ว่านี่ล่ะคุณบิวจิตรฉรีญาเพิ่นก็บ่ได้ออกอาการที่ว่าสิด่าหรือว่าสิหยังนะคะแต่ว่าเพิ่นก็คือจั่งว่าเข้าใจเพิ่นอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะว่าเพิ่นก็คันห่าด่าไปนะคะก็จั่งใดล่ะพี่น้องค่ะคือจั่งว่าเพิ่นเพิ่นก็เกรงใจ อ่าคุณบิวจิตรฉรีญาเพิ่นก็สิเกรงใจอยู่ล่ะไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ประมาณแบบว่าอ่าเพิ่นเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็คิดคุณบิวจิตรฉรีญาเพิ่นก็สิคิดว่าเพิ่นเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะบ่บ่ด่าเพิ่นประมาณนี้ล่ะพี่น้องนะคะแต่ว่า เห็นหลายๆคนพากันเข้าไปคอมเมนต์นะคะว่าคันห่าเป็นทางด้านคุณใหม่พัชรีจั่งซี้นะคะแล้วก็อีกหลายๆคนนะคะเพิ่นคือสิด่านะคะคนแบบนี้ต้องเจอกับใหม่พัชรีวางสั่นก็ได้ไปพี่น้องนะคะก็นี่ล่ะ ก็อ่าต้องว่ากันว่าสำหรับเรื่องนี้นี่ก็เกิดขึ้นกับศิลปินหลายต่อหลายคนแล้วนะพี่น้องเนาะห่าลางคนถึงกับขนาดที่ว่าเฮ็ดให้เกิดอาการบาดเจ็บก็มีเป็นหยังว่าติห่าลางคนอั่นไปหยิกแก้มไปอั่นเฮ็ดให้ดังเพิ่นบาดนะพี่น้องเนาะก็เกิดขึ้นแล้วจน บ่รู้ว่าเพิ่นคันแข้วหรือว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะนะคะถึงกับขนาดที่ว่าเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดให้มีบาดแผลนะคะเฮ็ดแรงส่ำใดนะคะบ่รู้ว่าจั่งใดแต่ว่าก็บ่อยากให้นี่ล่ะห่าลางคนว่าใช้ใช้อ่าเอาอาการเอาคำว่าเมานะเอาคำว่าเมามาอ้างกับศิลปินนะคะก็นี่ล่ะบ่อยากให้เอาคำว่าเมามาอ้างกับศิลปินเป็นหยังว่าตินะคะคันห่าอ่าเมาก็บ่ได้ถึงกับขนาดที่ว่าเมาขนาดนั้นดอกพี่น้องนะคะก็ต้องรู้จักโตรู้จักสติอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะก็นี่ล่ะอ่าพ้องแต่รู้ว่าเจ้าของเมาค่ะนะเฮาศิลเฮาฮักศิลปินอีหลีนะคะควรที่สิพู้นล่ะไปพี่น้องนะคะหลีกหลบหนีนะคะเพื่อที่สินะบ่ให้เกิดอาการบ่ให้เกิดอ่าเหตุการณ์แบบนี้เหตุการณ์รุนแรงขึ้นเนาะพี่น้องเนาะค่ะคันถ้าเฮารู้ว่าเฮาเมานี่เฮารู้ว่าเฮาสิควบคุมอาการบ่อยู่ควบคุมสติบ่อยู่ก็ควรที่สิพู้นล่ะไปพี่น้องนะหลีกหนีเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็นี่ล่ะอ่าสำหรับศิลปินหลายคนก็ โดนมาแล้วนะคะแต่ว่าก็ต้องเจอคนจริงๆนะคะหลายๆคนก็ว่าอยากสิให้พ้อกับทางด้านคุณใหม่พัชรีนะคะพี่น้องเนาะนะคะเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ก็ว่ากันว่า คือจั่งว่าเลาอ่าพยายามที่สิจับมือดึงมือไปหอมอยู่ตลอดเวลานะพี่น้องเนาะนะคะก็พยายามที่สิจับกระโปรงนะพี่น้องนะคะก็บ่รู้ว่า เป็นจั่งใดนะคะเป็นผู้ชายส่ำเดะพี่น้องนะคะเป็นผู้ชายส่ำแล้วก็อายุว่ากันว่าน่าสิหลายแล้วนะพี่น้องเนาะนะก็อยากสิให้นึกถึงนะคะคันถ้าสมมุติว่ามีคนนะคะไปเฮ็ดแบบนี้กับลูกสาวเจ้าเจ้าสิเฮ็ดเจ้าสิคิดจั่งใดนะพี่น้องเนาะนะคะเจ้าสิอ่าคิดแบบใดนะคะหรือว่าจั่งใดนะพี่น้องเนาะก็ต้องนึกถึงใจเขาใจเรานำนะคะสำหรับศิลปิน เพิ่นก็เป็นคนคือกันนะคะก็ต้องให้เกียรติเพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอุตส่าห์มานี่ล่ะมาทำการแสดงให้เรามีความสุขสนุกสนานนะคะแต่ว่าก็นี่ล่ะมาเฮ็ดให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ว่ากันว่าบรรยากาศเมื่อคืนนี้ก็อ่า ตอนแรกก็กำลังครึกครื้นอยู่แต่ว่ามาพ้อบรรยากาศแบบนี้แล้วก็เฮ็ดให้บรรยากาศเสียไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็นี่ล่ะก็ฝากถึงคนที่มักทำร้ายศิลปินรักศิลปินนะคะอย่าทำร้ายศิลปินเนาะพี่น้องเนาะนะคะอันนี้เป็นข่าวที่ว่าบ่ดีเป็นเรื่องที่ว่าบ่ดีในมื้อคืนนี้ที่ผ่านมาพี่น้องนะคะแล้วมื้อนี้สิมาเว้าถึงเรื่องดีนะคะว่ากันว่าต้นคลิปที่ได้เว้ากันไปพี่น้องนะคะสำหรับทางด้านเพลงฮอยกอดภูยอดรวยของทางด้านคุณบิวจิตรฉรีญาซึ่งสำหรับอาจารย์แต่งเพลงที่ว่าดีกรีบ่ธรรมดาอย่างอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์พี่น้องนะคะเพิ่นได้นี่ล่ะแต่งเพลงห้อยใจบังอ่าฮอยกอดภูยอดรวยให้ทางด้านคุณบิวจิตรฉรีญาร้องเป็นจั่งใดเพิ่งปล่อยออกมาพี่น้องนะคะกระแสถือว่ามาแรงมากๆตอนนี้เป็นจั่งใดทะลุสิบล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพี่น้องนะก็ต้องแสดงความยินดีนำกับทางด้านคุณบิวจิตรฉรีญาว่ากันว่าสำหรับเพลงของทางด้านคุณบิวจิตรฉรีญานี่ว่าแต่เพิ่นร้องเพลงอะไรออกมานี่ก็ติดหูหลายๆคนนะคะแล้วก็นี่ล่ะพ้องแต่ แต่คิดว่าสำหรับเพลงนี้นี่เป็นเพลงที่มาแรงสุดๆเลยก็ว่าได้ก็ดีใจนำเพิ่นนะคะที่ว่านี่ล่ะมีอ่าเพลงดังๆแบบนี้แล้วก็สำหรับเพลงนี้นี่บ่ว่าสิเป็นทางด้านนักร้องรถแห่เองก็ดีหรือว่าสิเป็นทางด้านศิลปินหมอร้องหมอรำนำไปร้องกันอย่างล้นหลามแล้วก็ถือว่าเป็นเพลงที่ตอนนี้ก็มาแรงนะคะก็กระแสก็บ่ทันได้ลดลงเลยนะคะสำหรับยอดวิวก็ไปปั่นช่วยกันดันคือเก่านั่นล่ะพี่น้องนะคะอย่าสะอ่าอันนี้นะพี่น้องเนาะนะคะก็นี่ล่ะเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็นี่ล่ะมื้อคืนนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิไปฉลองนะสิบล้านวิวอยู่ตลาดกินซ่ารังสิตแต่ว่าเป็นจั่งใดเกิดเหตุการณ์ที่ว่าบ่เป็นตาให้เกิดขึ้นนะคะก็เกิดขึ้นนะคะก็นี่ล่ะสำหรับศิลปินคันถ้าเพิ่นตกเวทีสิเป็นจั่งใดนะพี่น้องเนาะก็นี่ล่ะก็ต้องก็ฝากถึงสำหรับคนที่เฮ็ดแบบนี้นะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะขอก็เข้ามาสวัสดีค่ะ